สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับ อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับผม นี่อยู่กับกูไม่ลูกครับ เดี๋ยวให้พอ เมือกครับ สีเมือกของงัวที่ผสมไปแล้วครับ มีคลิปหนึ่งครับ มีบางคนบางท่านเปิ่นเข้ามาคอมเมนต์ ว่า ตอนนั้นนี่เป็นคลิปของแสนดีครับแสนดีเป็นสัตว์ ถ้าเปิ่นบอกว่า เมือก แบบในคลิปอ่ะเป็นงัวที่ผสมไปแล้วครับท้องไปแล้วประมาณนี้ แต่ มันปัจจัยนะครับ ผมก็พอมีประสบการณ์อยู่เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ มันจะจุกก่อนนี่ เดี๋ยวรอมันจุกกันครับ สีเมือกนี่บางทีมันก็บ่แน่ครับ แต่เมือกของงัวที่เป็นสัตว์เนี่ย มันจะใสครับบอกเลยว่ามันจะใสสีใส ใสแบบ บ่มี สิ่งเจือปนเลยครับ ใสแล้วก็ยืดยาว เหนียวเหนียว ตัววัวก็จะฮ้องครับ แล้วก็ไล่ปิ้นตัวอื่น ไล่ขึ้นตัวอื่นเดี๋ยวผมจะเอามือป้ายออกมาให้พอ นี่ครับ อันนี้มันเริ่มนิ่งแล้ว นี่ นี่ครับ อันนี้คือ เมือก ของงัวที่ผสมไปแล้วครับ นี่ สีมันจะประมาณนี้ ลองเทียบกับ ไอ้นี่ดู นี่ สีมันจะขุ่นๆครับ ขุ่นๆนี่ดูครับ นี่ มันไม่ได้ใสครับลองไปเปรียบเทียบดู งัวสาวก็เป็นเมือกคล้ายๆกันประมาณนี้ นี่ อันนี้งัวตัวนี้ ไอ้มือขึ้นผสมไปแล้วครับ เมือกมันจะออกตลอดครับช่วงนี้ มันเป็น เมือกปกป้องตัวอ่อนครับ หมอเป็นเคยบอกอยู่ มันออกมาเป็นปกติครับเมือก สีเมือก ดูไว้ครับ สำหรับใครที่แย่งผมว่าเฮ้ย ในคลิปนั่นมันเป็นงัว ต้องแล้ว ดูครับนี่ ดูครับ นี่ มันจะบ่ใสครับ มันจะมองบ่ทะลุเนาะ ถ้าเป็นของงัวที่มีลูกมาแล้ว แต่สำหรับงัวสาวก็มีเหมือนกัน คล้ายๆกัน สีประมาณนี้ สมัยก่อนผมซื้อแม่มั่งมาใหม่ๆครับ ก็จะมีเหมือนกัน มีเมือกเหมือนกัน แต่ต้องดูตัวครับ ดูอย่างอื่นโดยรวมตัว นี่ สีประมาณนี้ครับ มันจะชอบไปติดตามหาง ตามตัว <laughs> นี่ ก็จะสีประมาณนี้ ออกขุ่นๆ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้ <laughs> งัวสาวก็จะขุ่นแบบคล้ายๆกับยางกล้วยครับ อืม จะขุ่นแบบนั้นเลย แต่อันนี้น่าจะออกมาได้สักพักหนึ่งนะครับ สีมันเริ่มจะเปลี่ยนเป็นออกน้ำตาลน้ำตาลละ ตอนมันแห้งเสร็จมันก็จะออกน้ำตาลเข้มไปเลย มันจะติดตามหางตามขา งัวตัวไหนที่ม้านอยู่นี่สังเกตง่ายๆครับ มันจะออกทุกตัวแหละ ตัวที่ม้าน แล้วก็งัวที่เป็นสาว จะออกอยู่ แต่องค์ประกอบเช่นเต้านม เต้านมจะบ่มี จะบ่มีฐานเต้านมยกขึ้นมา เหมือนนายเหมือนวันดีครับ ออกเหมือนกัน แต่ปริมาณมันจะน้อยครับ ออกมาแค่นิดๆหน่อยๆ มันจะบ่หนักเหมือนงัวที่ต้องแล้ว แล้วก็เมือกคำย่างก็คือเมือกเป็นสัตว์นะครับ เมือกเป็นสัตว์นี่มันพอง่าย มันใสครับ ใสแบบใสเลย บ่มีหยังเจือปนเลย ใสแล้วก็ย่อยยืดยาวครับ บางทีเป็นซอกก็ยังบ่ขาดเลย ตอนนี้ผมลองคำนวณกำหนดคลอดแล้วมันจะอยู่ประมาณปีหน้าครับ แมงคบ แมงคบนม นี่ ฐานเต้านมมันจะยกขึ้นแล้วครับ เป็นเต้าละ เป็นแป้งนมครับ พูดง่ายๆ มันจะยกละ มันต่างจากงัวสาวสองตัวครับ เวลาสังเกตดีๆที่สุดก็คือเอามือสัมผัสครับ มือค้ำดู ค้ำตัวที่ผสมแล้วกับตัวที่ยังไม่ได้ผสมเขาจะหู้คนเดียวครับ เขาจะหู้แล้วก็เก็บเป็นประสบการณ์ไป เผื่อวันหน้ามีงัวที่ผสมแล้ว เราก็จะแยกออกครับ อย่างเปิ้นบอกว่าเปิ้นจะขายงัวที่ผสมแล้ว เราก็คลำดู งัวสาวนี่จะส่วนใหญ่แล้วจะมีเต้านมชัดเจนตั้งแต่ห้าเดือนขึ้นไปครับ ห้าเดือนหกเดือนขึ้นไปนี่จะเริ่มเริ่มหันชัดเจนละ แล้วก็สภาพช่วงท้องเวลากินเต็มที่ครับ ฝั่งนี้ก็จะใหญ่ ฝั่งนี้เป็นกระเพาะหมัก แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตัวลูกอยู่ นี่ มันต้องใหญ่เสมอกันทั้งสองข้างครับ ถ้าใหญ่แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวเนี่ย ถ้าเปิ้นบอกว่างัวห้าหกเดือนละ ต้องห้าหกเดือน ฝั่งนี้บ่ใหญ่ อันนี้ฟังหูไว้หูก่อน ห้าสิบห้าสิบครับ เพราะว่าบางทีโดนจุโดนหลอกกันนะครับ เพราะว่างัวบอกว่างัวต้องสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนนี่แหละ เพราะว่ามันโดยรวมแล้วมันบ่ค่อยออกอาการนะครับ มันอายุครรภ์มันน้อย แล้วก็ลูกงัวยังน้อยอยู่ บางทีก็ต้องพอไปจนถึงพุ่นนะครับ เจ็ดแปดเดือน บางคนเลี้ยงไปละ จะได้เกิดละ ลูกยังมาบ่ดิ้น เต้านมยังมาบ่ใหญ่ อันนี้เสียหู้แล้วครับ จะคืนงัวก็ขาดทุนยับละ อันนี้ก็เอาวิธีดูมาบอกกันครับ รวมๆ บ่ได้ดูแค่เมือก บ่ได้ดูแค่เต้านม บ่แค่ บ่ได้ดูแค่ร่างสภาพร่างกาย คือดูรวมๆครับ ดูรวมๆ หลายๆจุด เราจะได้บ่พลาดครับ โอกาสที่เราจะพลาดมันก็มีน้อย เวลาเราใส่ใจทุกรายละเอียดครับ จะไปมองข้ามครับ อย่างงัวที่เป็นกู้แม่ลูก ถ้าเพิ่นบอกว่างัวผสมมาแล้ว อันนี้ผมก็ดูบ่ค่อยออกเนาะ เพราะว่ามันยังเลี้ยงลูกอยู่ เรื่องเต้านมเนี่ย จะมองบ่ออกเลยครับ มีอย่างเดียวก็คือดูสภาพร่างกาย ถ้ามันผอมอย่างเงี้ย มันยากครับที่จะกลับสัตว์เนาะ บอกเลยว่ายาก ถ้าตัวแม่มันผอมนี่ มันส่วนใหญ่แล้วมันจะบ่กลับสัตว์ครับ มันต้องรอให้สภาพมันอ้วนก่อน ถ้าเลี้ยงลูกไป มีลูกติดสี่ห้าเดือนมา แล้วก็ตัวแม่สภาพสมบูรณ์ อ้วนท้วนขึ้นมา อันนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่แม่มันจะต้องครับ ก็ทางที่ดีก็อัลตราซาวด์ครับ ถ้าบ่มีอัลตราซาวด์ก็หมอครับ แต่ก็ห้าสิบห้าสิบครับ มันบ่มีอิหยังร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ นี่ก็ถึงเวลาเข้าคอกแล้วครับ น่าจะต้อนเข้าคอกแล้ว นี่ให้กินเพียงแห้งครับ ก็บ่เชิงว่าแห้งแต่ใดเพราะว่า เอาเข้าในนานี่นะครับ ติดตัดติดเกี่ยวนี่แหละ ฟาดฟาดฟาดแล้วก็เอา เพียงให้มันกิน มันจะมีข้าวลีบข้าวที่บ่ค่อยสมบูรณ์ครับ ติดอยู่ มันก็กินกันดีอยู่ ต้องเข้าใจครับ ช่วงนี้ ต้องเข้าใจเก็บข้าวก่อนครับ ปล่อยละไว้มันก็จะร่วงหล่นไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะให้พอสีเมือกคำๆหนึ่ง เวลาปล่อยไว้นานๆ ปล่อยไว้มันเมินละ สีมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ จากเมื่อกี้มันออก มนๆ เหมือนยางกล้วยครับ สีออกขุ่นๆ ตอนนี้มันก็จะเริ่มน้ำตาลแดงไปเรื่อยๆครับ ตอนมันติดตรงจิ้มงัวก็เคลียร์ออกเลยครับ บ่ดีให้มันติดไว้ เวลาติดอ่ะ เผื่อแมงงนมันบินเข้ามาแล้วก็มันไปวางไข่ไว้ อันตรายครับ เดี๋ยวนอนเข้าครับ เป็นแผลเป็นหยังครับ ปะกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็เอา วิธีดู เมือกมาให้ รับชมกันครับ ก็ติชมได้ครับ หรือว่า แย่งมาก็ได้ บ่ว่ากันครับ ผมอาจจะประสบการณ์บ่ถึงครับ เปิ้นอาจจะประสบการณ์หนักกว่า ก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ดูว่ามันจะเกิดแต่ก็ปีหน้าครับผม ฮู้เรื่องครับ สวัสดีครับ